Hãy rồi cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những đi hấp dẫn

我们能跟你讲，我不跟你讲。

Look yeah. at

Hãy subscribe cho kênh Ghiền không bỏ lỡ những สี่ครับสองมือคู่พิเศษหลังจากนั้นไต่ฟ้ากับยอดรวมมาวแล้วครับสองคุณพิามีงานไตรฟ้ามีเพิ่มอีกห้าร้อยนะครับมีงานไต่ฟ้ามีเพิ่มอีกห้าร้อยนะครับมีสุดเท่าไรดูต่อไปก็ดูจอมผู้ครับจับตาชาติไต่ฟ้าสองคู่กระโดดเบือขาวสองคุณพิา ยกที่สี่ครับไปสัมภาษณ์นีออกดจออกแรงกันได้หมดเลยเวลานี้นะ